ครับ มื้อนี้ผมพ่อยอดวอน 99 ก็สิพาท่านผู้ฟังมาที่ทุ่งนานะครับ มาเบิ่งวิถีชีวิตของชาวบ้านของเฮาหนองแวงม่วงนะครับ ว่าความเป็นอยู่จั่งใดนะครับ ทั้งส่วนนี้ก็เป็นของพ่อใหญ่เหมียนหรือของนางคำใสเนี่ยครับ นายแผน ขุนแผนนี่แหละ ก็มีเงินส่วนหนึ่ง ก็ได้มาซื้อควายไว้นะครับ แล้วก็มาไว้อยู่ท่ง ก็มีควาย ควายจักแม่ใส ควายสี่แม่เลยเนาะ นี่คือมีเงินส่วนหนึ่งแล้วก็อยากให้งอกเงยไป ก็มีการไปซื้อควายมาเลี้ยง เพราะว่าก็บ่ถนัดในการเฮ็ดไร่เฮ็ดภู ถนัดทางนี้เอาทางนี้เนาะ หาควายมาเลี้ยง แล้วก็ช่วงในประมาณเดือนพฤษภาเนาะ เมษาพฤษภาเนี่ยล่ะไปซื้อมา ก็ได้ควายสี่ตัว เดี๋ยวนี้ก็ออกลูกแล้วนะครับเนี่ย ก็บ่โดน ก็มีลูกใช่แล้วลูกเนี่ย นี่ก็ลูกน้อยคือเห็นนี่นะครับนี่ ก็เป็นจังซี่แหละครับ วิถีชีวิตของชาวบ้านเฮานี่ ก็มาปลูกโรงเรียนมาให้ ไปท่งนานะครับ เพราะว่ามันอยู่กับท่งนา แล้วก็เฮาถนัดแนวใดก็เฮ็ดแนวนั้นละ วิถีชีวิตของเฮา เพื่อว่าอยากให้งอกให้เงย เฮาหาเงินได้ส่วนหนึ่งก็มาซื้อควายไว้ ซื้องัวไว้นะครับ แต่ว่าส่วนของนางคำใสนี่ก็ซื้อควายไว้ได้สี่ตัวนะครับ ก็เป็นเงินพอสมควร ที่เงินหาได้มาซื้อนะครับ ก็เป็นจั่งซี้ละนะครับ ผู้ใดถนัดแนวใดก็เฮ็ดไปตามนั้นละ ก็เลยอยากให้มาเห็นว่าวิถีของแต่ละคนนี่เป็นจั่งใด ก็เป็นจั่งซี้ละครับเนี่ย แล้วก็มาปลูกเฮือนไว้ ปลูกบ้านไว้ทางนอกพี้ละ แต่ว่าเดี๋ยวนี้หนองแวงม่วงแต่ละคนนี่ก็ออกไปอยู่ท่งนะครับ ปลูกบ้านไว้ เฮ็ดคอกหมู เฮ็ดสาปลา แม่นซั่นนะครับ คอกงัวก็เฮ็ดไว้ท่งนา คอกควายก็เฮ็ดท่งนาจั่งซี้ล่ะครับ นี่เฮือนในบ้านก็มี แล้วก็ออกมานอนอยู่ท่ง กลางเว็นมาก็มีแต่ทางบ้านเข้าไปทางบ้านนะครับ ก็เป็นซี้ครับเนี่ย นี่ส่วนหนึ่งก็สองสามตัวหนึ่งก็ทงนาไปแล้วเพิ่น บ่เลี้ยงก็สำบายดีครับ อยู่กับเฮือน หนองน้ำก็มี จกหนองน้ำไว้ เพื่อว่าสิควายได้ลงกินลงอาบ ยามเวลามันฮ้อนนะครับ ก็เป็นลักษณะนี้ครับเนี่ย เห็นเนาะครับเนาะ นี่วิถีชีวิตของชาวบ้านเฮาก็เป็นจั่งซี้ล่ะ เฮ็ดไร่นำ ทางโน้นนาทางพุ้นก็เฮ็ดไร่พร้อมนะครับ แล้วก็เลี้ยงควายนำ เฮ็ดไร่ไปนำ ถนัดทางใดเฮ็ดไปทางจั่งซั้นล่ะครับนี่ มีหนองน้ำจะจกสาน้ำไว้ เพื่อว่าสิได้ควายได้กินได้อาบนะครับ แล้วก็มาเฮ็ดบ้านไว้หลังหนึ่งทางนอกนะครับ แล้วก็มีการปลูกโรงเรือนไว้ เพื่อว่าเป็นคอกควายนะครับ ก็เป็นลักษณะนี้ครับเนี่ย เพราะว่าแต่ละคนก็ถนัดบ่คือกัน ผู้อย่างหนึ่งก็ตัดอ้อย ตัดมัน กลนมัน เสียหญ้า ผู้หนึ่งก็เลี้ยงควาย เลี้ยงงัว เลี้ยงหมู เลี้ยงปลานะครับ แต่ละคนนี่ก็มีวิถีชีวิตก็บ่คือกันนะครับ แล้วแต่ถนัดแนวใด จุดประสงค์เดียวกันคือหาเงินนะครับ เพื่อว่ามีทุนเนี่ยแล้วก็งอกเงย ไปข้างหน้านะครับ เลี้ยงควายไว้นะครับ 2-3 เนี่ยก็ออกลูก ได้สองสามตัวแล้วนะครับ ก็ดีขึ้นนะครับ เวลาผ่านไปประมาณปีหนึ่ง 2 ปีก็สิได้ขายลูกของมันนะครับ บ่ขายก็แพร่ไปอีกนะครับ นี่ครับ เจ้าของเพิ่น เจ้าของบ้านก็พ่อใหญ่เหมียนนะครับ <laughs> เป็นไงมาอยู่ท่งเย็นดีวะ
เย็นดี
โอ้ย เย็นดีเนาะ มันอากาศปลอดโปร่งเนาะ ลมก็พัดดี หาวาวมาแล้วเด้อ <laughs> นอนฟังสนุกพร้อม เฝ้าควายพร้อม
มื้อนั้นยินเสียงสนุกปานตายเกิดใหม่วะ
เออ โอ้ย มื้อนั้นข่อยไปแล่นอยู่พุ้นเลยเนาะ ไปปล่อย บ่ได้แล่นดอก ผูกไว้มาพุ้นแล้ว ลมมันก็ปล่อยขึ้นมา เสียงสนุกดังสวรรค์นอนไหวคืนนั้นมัน ดังแฮงบ่ ม่วนบ่ ม่วนดีเนาะ มันเป็นการนั้น
คืออย่างคน
คุณคิดถึงอันอดีตตั้งแต่เฒ่าเก่าพุ้นไหม นอนท่งนอนท่าพุ้นไหม ได้ยินเสียงสนุกนี่ไหม ม่วนดีนี่เนาะ นี่แหละเลยอนุรักษ์ไว้ เด็กน้อยมา พ่อใหญ่ เจ้าคือบ่นั่นไปแล่นอีกแต่มันล้ม <laughs> เดี๋ยวใจเย็นเย็นว่า นี่แหละครับ เฮียนทั้งท่งนาก็เป็นซี่แหละครับเนี่ย มาปลูกไว้ก็เป็นลักษณะนี้แหละครับ พอได้มาอาศัยอยู่ท่งนา ยามเฮ็ดนาก็หว่านข้าวแล้วก็ได้เหลียวเห็น มีหม่องเลี้ยงควาย มีหม่องสาน้ำให้ควายกินนะครับ ก็เป็นซี่วิถีชีวิตชาวบ้านของเฮานะครับ สนัดไปคนละอย่าง เฮ็ดไปได้ดีเบิดนะครับ ขอแต่ว่าให้มีแนวสิ่งที่ทำ เลี้ยงควาย เลี้ยงงัว เลี้ยงหมู ควายยังก็เลี้ยงปลา สนัดได้หลายอย่าง แล้วก็ทั้งหัวนาเพิ่น เพิ่นก็ปลูกอ้อย ปลูกมันนะครับ ไปเหมียนก็ได้ ลาวก็เฮ็ดไปหลายอย่างอยู่ ดังนั้นก็อยากให้มาเห็นนำกันนะครับ ว่าวิถีชีวิตของแต่ละคนนี่ ของชาวบ้านนี่เป็นจั่งใด ผมเองก็ไปพาไปนำไปเห็นทุกแง่มุมของชาวบ้านนะครับ เห็นแล้วนะครับนะ เป็นลักษณะนี้ล่ะ ควายก็มีบางเลี้ยง มีบางผูก ตัวหนึ่งก็อยู่ในคอก ออกลูกแล้วสองตัวสามตัวแล้วนะครับ ซื้อมาวางเดือนเมษาพฤษภานี่ ก็ได้ลูกได้เต้าไปแล้วนะครับ คันเฒ่าเงินไว้ก็บ่เห็นโตมันนะครับ นี่เห็นโตมัน <laughs> หาเงินได้บางส่วนก็มาซื้อของไว้นะครับ เพื่อว่าเราจะได้งอกเงยทางด้านหน้านะครับ ข้างหน้า ทางด้านนี้ก็เป็นโรงเรือนของคอกควายนะครับ ปลูกบ้านไว้ให้มันนะครับ ก็กว้างขวางดีนะครับ ควายสี่แม่ เดี๋ยวออกลูกไปแล้วสามนะครับ ก็เป็นซี่ละครับ นี่คือเห็นนี่ละ นั่นก็ในมื้อนี้ ในคลิปนี้ ผมพ่อยอดวรก็ขอยุติในการลงคลิปยูทูบไปแต่เพียงส่ำนี้ พบกันอีกในคลิปต่อๆ ไป โชคดี สวัสดีครับ